สวัสดีครับ เสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งครับผม เปิดคลังแล้ว มาดูเทรลเลอร์จะไปขึ้นเจ้าเศรษฐีเงินล้านครับผม ไปดูที่จะเป็นยังไง มาเปิดโกดังให้แล้ว
เพราะว่ารถออกไว้แล้ววะ
แมงมุมทำรังใส่แล้ว
หมอไปดูหมอก่อน เดี๋ยวดูหมอมีไฟไหม
หมอ
จอดน้ำหมดเนาะ
นี่ครับผม
ไม่ กูยังรถจะมีเหยียบได้อยู่นี่น่ะ นี่ครับ นี่คือไปได้แถมเลยของค้าพอไหมเนี่ย
สภาพไอ้หลง
นั่นเลย
นี่พี่น้องเป็นไงครับ จะติดไหม เป็นตาติดไหม
ไม่มี หม้อไม่มีไฟ แต่รถติดตัวมีไฟแล้วกันนะ ไม่มีเลย
มีอะไร
โอ้ มีหมดเลยเนาะ
บ้านเคยอยู่เดี๋ยวนี้ที่จอดนั่งไหน
ก็อยู่ไหนอ่ะตอนนี้
ไปโดยมึงดิ
ไปอะไรอีก
ไปพ่นยาข้าวโพด
แล้วมีใครอยู่เหรอบ้าน
ไม่มีเลย
ได้ยืมรถเขา
อือหือ แมงมุม แมงมุมทำรังแล้ว
จอดน้ำหมด
ภาพพี่น้อง หลงแล้ว
โอ้
โอ้ โอ้ โอ้
ภาพน่าจะจอดนานจัด
โอ้ วงวงเบาะเบาะ มี GPS ด้วยพี่น้อง
แม่ครับโรงพยาบาลเนี่ย
มี PTO ด้วย PTO ด้วย
เฮ็ดสีใหม่สิบ่หลายบ่
มันบ่เฮ็ดแล้ว เห็นสีใหม่ ไม่ค่อยได้วิ่ง พี่น้องว่าไงครับผม พา FC มาเบิ่งเด้อ นี่ เจ้าหลง
หลงจริง
หลงจริงๆ ครับ เอาไปขึ้นเศรษฐีเรา ภาษีขาด 2 ปี ธันวา 64 65 66 ปีกว่า ทะเบียนขาดปีกว่ากับ 2 ปี
ตอนก่อนหมอจะตายปีนั้นน่ะ ไปโตหมด ไปเกิดผู้บ่า
ครับ
โตหมดทุกอันเลย ก็เลยไม่ได้โตเลยทีนี้
เดี๋ยวเราจะหาแบตเตอรี่มาสตาร์ทดูครับ ลองดู มันจะติดไหม
บอกเขาก่อน บอกเขา
เอ้า ไม่เป็นไรหรอก
เนี่ย อ้าว ได้ดีดิ ไม่เป็นไรหรอก
เพราะว่าของ
ติดเครื่อง ติดเครื่องดู ข้างหน้าก็มีรอยนิดนึงไม่เป็นไร ตามสภาพ
ตายมาข้างหน้าไปทำสีสักหน่อยเถอะ ตอนแรกช่างก็ถามจะทำสีไหม
ตอนนี้อันนี้น่าจะคนขับเมานะช่วงนั้น
ตาไม่เห็นผลอะไรก็ไม่รู้
<laughs> คนขับน่าจะเมาหน่อยนึง
เออ
น่าจะชนตอ
ตามมาไม่ค่อย
อืม
ตาเขาไม่ค่อยดีไง
เออ
ไหนเขาเอาเจไว้ในเหมือนเหรอที่นี่ ว่าหมอนมันพวกรอเหรอ
เออ
กุญแจก็อยู่บ้านเนอะปิกอัพก็ไม่เอากุญแจรถไถไม่หลับ
พี่น้อง
เออเดี๋ยวรถไถมันยุ่งกันต้องแบบ
ถ้ามันอยู่มันดีไหมมันจะอยู่
ไม่มีใครอยู่กันคนเลย
ไม่มีใครอยู่เลย
อืม
ก็ลงไปเมื่อโรงเรียนอะไรก็ไปเมื่อ
ติดเครื่องฟังเสียงดูดิจะเป็นยังไง
เจ๊ถอดหมวกก่อน
ถามช่างช่างคนซ่อม
อืม ช่างพามาเองเลยก็ ต้องเชื่อช่างแล้ว
ถามมาเอง
อืม
เพราะว่ารถคันนี้ก็ช่างนี่แหละประจำ
<laughs> ช่างประจำเลยใช่ไหมครับ
ช่างประจำ
อืม
เสียตรงไหนก็ต้องเรียกช่างมาดู
ครับ สภาพ
มีเสียงมาทางมือไม่มีรถ
ข้างล่างก็ รถจอดนานเนาะ
ว่าที
ก็เป็นบ้านของแมงมุมไปแล้ว ถ้านานกว่านี้ก็ น่าจะเต็มไปหมดนะแมงมุม
คันไหนก็อย่างนี้แหละ
<laughs> ครับ จอดนานๆก็เขาทำรังเลยแหละ
เจ๊ไม่มีเรื่องตัวเลย
อันนี้ก็ไม่มีเลยนี่รถไถ
แล้วไม่มีจัดแล้วล้างเครื่องมือ
โอ้ยบ้านหลังเครื่องมือก็อยู่กับบ้านอยู่
บ้านไหน
รอดูพี่น้องมันจะได้ไหม
บ้านนี้เหรอเขาอยู่ไหน
มีน้ำมันหยดน้ำมันหยด
ฮะ อยู่ตรงนี้มีไหม
รอดูจะได้ไหม
เอาทิ้งรถได้ทิ้งรถก็ตัวเลย
ได้กันไหม
ถามดูมีใครอยู่
มีไหมมีใครอยู่ไหมเอาทิ้งรถให้ตัวเลยนั่นเก็บไว้ที่ตัว
มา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 โอ้ย
นะครับ
เขาเอาตรงที่เราออกนะออกในนี้
หลังเครื่องมือ
ไอ้หลงครับผม ไม้ก็ ผมบอกว่าทำแปลนใส่เสร็จวางเสร็จยังรถยังไม่ได้เหยียบเลย
รถมามีเยอะเลย ที่ต้องมีเกณฑ์รถที่รถ
จะถามว่าถ้าบ้านมีกุญแจไหมจะถอดหมดเขาไม่รู้รถแบบไปลงทางบ้านเขา ถ้าบ้านอยู่ กุญแจ
ทิ้งรถได้
ล็อกก็ได้อะไรก็ได้จะมาถอด
อุ๊ย <laughs> เก็บเป็นหน่วย สวยอยู่ เอาเลย
ทิ้งรถตัวเดียวได้ไหม
ให้ได้อยู่
ดิมันคือเอ็นสิ
เย็นปะ
เอ็น เล็กเอ็นไหม
อ๋อครับ
ขึ้นมันสิบ่ย่อย
บีมหอดใส่ปะอ๋อปลายมันนี่
ถามอยู่ไหนที่นี่
นี่บีมอยู่พี่เขาเหยียบพี่อยู่แล้ว นี่บีมอยู่นี่ไง เขาก็ไปต่อออกเอา
ก็ต้องไปใช้โทรมาถาม
เดี๋ยวรอฟังเสียงพี่น้อง ห่วงแบบแล้วครับลองดูฟังเสียงกัน ไม่ต้องกลัวหรอกเรามากับนายช่างใหญ่อยู่ ตัวนี้มันหัก
บวกแล้วลบไง บวกแล้ว
คิมล็อกมีคิมล็อกนะ
ไม่มี
คิมล็อกจะมีคิมล็อกหนีบเลย
แล้วใส่หัวดีเทียน นี่นะใส่ไปก่อน
มีพัดลมมีแอร์ด้วยมั้ง
เอมีไหมไม่มีไหม
ไม่มีมั้ง
จักมีไหมมี
เห็นคอมเห็นมีคอมอยู่
นี่
เนี่ยเห็นพัดลมมัน
มี จะใช้ได้ไม่ได้เตือนยาทีไหมน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกไอ้พวกนั้นนะ ไม่ว่ากัน เดี๋ยวเราฟังเสียงครับ ดูสิครับจะติดไหม ก็ชึ่งอยู่ ติดแล้วไอ้หลงอ่ะ ติดแล้วพี่น้อง ฟังเสียงดิ <laughs> ติดแล้วเรียบร้อย จอดนานไปหน่อยอย่างนี้แหละฝุ่น <laughs> มันเพอะเลย เอามาไอ้รถไม่มีน้ำมันทำไมมาติด หรือว่าแสดงว่ามีหน่อยหนึ่งอยู่นะเนี่ย น้ำมันน่ะ เสียงเล้าๆเลย เล้าๆแสบๆเลยครับ เด้อช่วยกันเด้อ พี่นางเลยมารับถึงที่แล้วไปครับ มีราคากับเขา สำหรับคลิปนี้เสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะ ฝากไว้สวัสดีก่อนครับผม ดูกันว่าจะได้ไม่ได้ คลิปนี้สวัสดีครับ